เงินสนับสนุนนายจ้างที่ได้รับจากรัฐบาลถือเป็นรายได้ที่ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มใช่ไหมครับ เงินอุดหนุนที่ได้รับจากกรมจัดหางานแบบนี้ใช้แนวปฏิบัติเช่นเดียวกับเงินเยียวยาที่ได้จากประกันสังคม เคยจ่ายค่าเคลียร์ทางสาธารณะ พิสูจน์ผู้รับได้หักหน้าที่จ่ายและนำส่ง โดนประเมินเป็นรายจ่ายต้องห้ามบวกกลับ สรรพากรบอกว่าเงินใต้โต๊ะบวกกลับหมด มีรายจ่ายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ เอ ที เค ถ้าเกิดใบกำกับภาษีอยู่ในช่วงเดือนธันวาคมหกสี่ แต่ใบเสร็จอยู่ในช่วงมกราคมหกห้า โดยบัญชีบันทึกตามเกณฑ์สิทธิ์บันทึกเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ แบบนี้ควรหักเป็นรายจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รายได้ทัวร์ระหว่างวันที่ สามสิบ ธันวาถึง สาม มกราคมควรลงเป็นรายได้ปี หกสี่ หรือปี หกห้า คะรวมทั้งค่าใช้จ่ายที่อยู่ระหว่างปี หกสี่ และปี หกห้า เงินสนับสนุนนายจ้างที่ได้รับจากรัฐบาลถือเป็นรายได้ที่ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มใช่ไหมครับ ใช่ครับนะครับ เงินที่ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือภาษีขายนะครับ เรียกเก็บจากการขายสินค้าการให้บริการเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นเงินที่ได้รับมาเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการขายสินค้าหรือการให้บริการก็จะได้รับยกเว้นนะครับ เงินอุดหนุนที่ได้รับจากกรมจัดหางานแบบนี้ใช้แนวปฏิบัติเช่นเดียวกับเงินเยียวยาที่ได้จากประกันสังคมใช่ครับ แนวเดียวกันเลยครับ แต่เงินที่ได้รับจากกระทรวงแรงงานนะครับกับเงินที่ได้รับจากประกันสังคมเนี่ยนะครับ ก็คือได้รับยกเว้นรายได้ทั้งคู่และห้ามเป็นรายจ่ายนะครับในปีนั้นแต่ผมไม่แน่ใจนะที่เงินจากกระทรวงแรงงานใครมีข้อมูลหรือเปล่านะเงินจากกระทรวงแรงงานเนี่ยท่านในมีข้อมูลหรือเปล่าครับนะเงินจากกระทรวงแรงงานไม่แน่ใจว่าถือเป็นรายจ่ายในรอบปีได้ไหมนะครับ อาจอาจจะถือเป็นรายจ่ายได้เพราะเงินเงินที่ได้จากกระทรวงแรงงานเนี่ยมันเป็นเงินที่เขาช่วยกันจ่ายในเรื่องของ เงินเดือนของ เอ่อเขาเรียกอะไรเงินเดือนของ ที่เรารับนะครับลูกน้องมาตอนนั้นเนี่ยนะครับไม่แน่ใจว่าใช่ก้อนเดียวกันไหม นะครับ เคยจ่ายค่าเคลียร์ทางสาธารณะพิสูจน์ผู้รับได้หักหน้าที่จ่ายและนำส่งโดนประเมินเป็นรายจ่ายต้องห้ามบวกกลับสรรพากรบอกว่าเงินใต้โต๊ะบวกกลับหมดใช่ครับ นะครับแม้ว่าเราจะหักหน้าที่จ่ายถูกต้องนะครับเราก็ต้องถูกบวกกลับคือค่าเคลียร์ทางสาธารณะเนี่ยนะครับ เอ่อเราก็ต้องพิสูจน์ให้ได้นะครับว่าเงินที่จ่ายไปเนี่ยถ้าจ่ายให้นายกเนี่ยนะครับที่เราบอกว่าจ่ายให้แล้วหักหน้าที่จ่ายด้วยเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของการจ่ายเพื่อสำรวจทางนะครับเพื่อประเมิน เอ่อ เขาเรียกว่า ความแข็งแรงของทางนะครับอย่างนี้เราก็อาจจะถือเป็นรายจ่ายได้แต่ถ้าคุณบอกว่าค่าเคลียร์ทางเนี่ยนะครับอันนี้มันชัดเจนนะครับว่าเป็นเงินที่ไม่เกี่ยวข้องกับกิจการนะครับ ก็อยู่ที่เราแล้วครับนะเขียนรายงานการประชุมนะครับนะให้มันอยู่ในเงื่อนไขอยู่ในหลักเกณฑ์ที่ สรรพากรก็พอรับได้สรรพากรเองทุกวันนี้ก็ไม่ได้คิดจะประเมินเราอย่างเดียวนะครับถ้าอะไรที่เรามีเหตุผลและมีกฎหมายรองรับนะครับมีเอกสารที่ครบถ้วนเนี่ยนะครับก็ถือว่าต่างคนต่างทำหน้าที่นะครับ มีรายจ่ายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ เอ ที เค ถ้าเกิดใบกำกับภาษีอยู่ในช่วงเดือนธันวาคมหกสี่แต่ใบเสร็จอยู่ในช่วงมกราคมหกห้าโดยบัญชีบันทึกตามเกณฑ์สิทธิ์บันทึกเป็นค่าใช้จ่ายนะครับแบบนี้ควรหักเป็นรายจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันเกิดในปีหกสี่นะครับใบเสร็จเกิดปีหกห้าใช่ไหมครับใบกำกับช่วง คือมันถ้าถือตามเกณฑ์สิทธิ์เนี่ยนะครับเราต้องถือเป็นรายจ่ายของปีหกสี่เลยส่วนเราจะมาจ่ายเงินภายหลังเนี่ยนะครับฉะนั้นถ้ากรณีที่คุณหน่อยถามเนี่ยมันจะต้องเป็นรายจ่ายของปีหกสี่ นะครับแล้วถ้าจ่ายไปหนึ่งร้อยเนี่ยไปบวกทางภาษีได้อีกห้าสิบบาท นะครับ นะอยู่ในเงื่อนไขนะครับ เอ ที เค นี่ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ รายได้ทัวร์ระหว่างวันที่สามสิบธันวาถึงสามมกราควรลงเป็นรายได้ปีหกสี่หรือปีหกห้าคะรวมทั้งค่าใช้จ่ายที่อยู่ระหว่างปีหกสี่และปีหกห้าเอ่อค่าใช้จ่ายทัวร์รายได้ทัวร์เนี่ยเรารับมาในวันที่ สามสิบแล้ว นะครับถ้าเรารับมาทั้งก้อนเนี่ยนะครับวันที่สามสิบก็ต้องเป็นรายได้ ในรอบของปีหกสี่เลยนะครับแต่ช่วงที่มันเกิดทัวร์เนี่ยมันก็ยังเกิดรายจ่ายที่เกี่ยวข้องที่เราต้องไปจ่ายนะครับเพราะโดยมากแล้วทัวร์เนี่ยนะครับสมมุติเราเกิดวันที่สามสิบธันวาเนี่ยเราจะรับเงินมาจากลูกค้าแล้ว นะครับเรารับเงินค่าทัวร์มาจากลูกค้าหมดแล้วนะครับแต่เราอาจจะไปเที่ยวในช่วงปีใหม่นะครับเราก็อาจจะจอง โรงแรมอาจจะจองทัวร์ท้องถิ่นนะครับทัวร์แลนด์ท้องถิ่นไว้ นะครับซึ่งเราก็ตามไปจ่ายทีหลังนะครับฉะนั้นมันก็ต้องรับรู้รายได้ตามเกณฑ์สิทธิ์นะครับเกณฑ์สิทธิ์ในที่นี้ก็คือเกิดรายได้เมื่อวันที่ ในเดือนในปีหกสี่นะครับรายจ่ายที่จ่ายมันคือรายจ่ายที่ตามรายได้นั้นนะครับก็ถือว่าผมว่ารายรายจ่ายทั้งหมดรายได้ทั้งหมดเนี่ยควรจะบันทึกเป็นรายได้ในปีหกสี่และรายจ่ายปีหกสี่ด้วยนะครับแม้ว่าเราจะตามไปมันก็ตั้งไว้เป็นค้างจ่ายนะครับ